รายงานผลการดำเนินการการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยโมเดลพาแซบ โดยนาย Ratchaphon Noithanom ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแกน้อย เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ขอนำเสนอ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อ่านคล่องเขียนถูกสนุกคิดพิชิต อาร์ ที โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แซบ บูรณาการร่วมกับนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สมาร์ทโมเดล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายในการใช้นวัตกรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านแกน้อย จำนวน สิบเก้า คน วิธีดำเนินการกระบวนการได้ใช้วงจรบริหารที่มีคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นวางแผน กำหนดกลุ่มเป้าหมาย ระยะเวลา ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ออกแบบนวัตกรรม และกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นดำเนินการตามแผน คัดกรองนักเรียน วิเคราะห์ปัญหา และใช้นวัตกรรม การนำนวัตกรรมมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning หนึ่ง เร้าความสนใจ สอง ให้ลงมือทำ สาม นำเสนอผลงาน สี่ สานองค์ความรู้ ขั้นสรุปผลและติดตาม สรุปผลการทำแบบทดสอบการอ่านการเขียนภาษาไทย ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขั้นพัฒนาแก้ไขและปรับปรุง พัฒนานวัตกรรมและกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน ผลการดำเนินงานจากนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จ เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย จำนวน สิบเก้า คน เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีความสามารถด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย อยู่ในระดับดีมาก และมีผลสัมฤทธิ์ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ด้านการอ่านออกเสียงอยู่ในระดับดี ด้านการอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับพอใช้ รวมความสามารถทั้งสองด้านอยู่ในระดับดี ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ปัญหาอุปสรรค ผู้เรียนมีพัฒนาการและศักยภาพในการเรียนรู้แตกต่างกัน ไม่สามารถใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบเดียวกับผู้อื่นได้ ข้อเสนอแนะ ผู้สอนควรออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับพัฒนาการและศักยภาพของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียน
อยอาหยาหยางอ หยางยางไม้เอก
เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ไก่สาม อย่าง
ขอบคุณค่ะ